คอนเทนต์ในคลิปวิดีโอนี้ครับคุณผู้ชมคือยอดขายของรถยนต์ประเภทกระบะใช้งานครับในประเทศไทยประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองครับในเดือนนี้ครับใครจะเป็นอันดับหนึ่งครับและทิศทางการจัดจำหน่ายในปีนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามารับชมพร้อมๆกันเลยครับ เริ่มที่อันดับ เจ็ด ก่อนแล้วกันนะครับคนที่คุณก็รู้ว่าใครครับนั่นก็คือ Mazda บี ที ห้าสิบ นั่นเองครับคุณผู้ชมด้วยยอดขายประจำเดือนกุมภาพันธ์ทั้งหมด เจ็ดสิบสาม คันครับ ก็เป็นไปตามนั้นฮะคุณผู้ชมไม่ว่าจะลดแลกแจกแถมเพิ่มราคาลดราคาหรือไม่แม้แต่ออกรุ่นใดๆมาที่มันจะมาเสริมทัพ บี ที ห้าสิบ ครับไม่เป็นผลทั้งนั้นครับในตลาดรถยนต์ประเภทกระบะใช้งานพาณิชย์ประเทศไทยครับ Mazda บี ที ห้าสิบ ไม่ค่อยได้รับความนิยมมากนักครับในเดือนนี้ก็เป็นไปตามคาดครับไม่มีอะไรกระดิกจากเดิมเลย เจ็ดสิบสาม คันเท่านั้นครับ อันดับที่ หก ครับพี่น้องฝาแฝดกันเลยก็ว่าได้นะครับเรื่องของยอดขายนั่นก็คือ เอ็ม จี Extender นั่นเองครับ เอ็ม จี Extender ในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับมียอดขายทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบหก คันนั่นเองครับหลายๆเหตุผลเนาะคุณผู้ชมอย่างที่คุณผู้ชมทราบดีครับรถยนต์ค่ายจีนส่วนใหญ่ต้องบอกว่าส่วนใหญ่เลยนะเขาจะเน้นในการขายออกแต่ว่าบริการหลังการขายหรือว่าอะไรที่พร้อมจะ support เมื่อรถคุณมีปัญหาเนี่ยมันอาจจะต้องรอนานครับในบางชิ้นส่วนและก็บางชิ้นส่วนที่ผมพูดเนี่ยอาจจะเป็นส่วนใหญ่เลยก็ได้นะครับสิ่งที่ผมพูดไม่ได้มโนขึ้นมาเองนะครับจากกลุ่มทั้งหลายแหล่ที่ผมแฝงตัวเข้าไปดูปัญหาการใช้งานของรถยนต์เนี่ยส่วนใหญ่แล้วรถยนต์ค่ายจีนจะเป็นอย่างนี้จริงๆครับแต่ก็มีทิศทางที่ดีนะครับในเรื่องของ บี วาย ดี หรือว่า Great Wall Motor เองครับที่มีการสำรองแล้วก็สต็อกอะไหล่ให้มากขึ้นสำหรับลูกค้าชาวไทยครับหลังจากนี้ทิศทางอาจจะดีขึ้นเรื่อยๆนั่นเองครับหนึ่งร้อยยี่สิบหก คันสำหรับ Extender ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ครับ อันดับที่ ห้า ครับคุณผู้ชมเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่น่าเสียดายนะเพราะว่ารถยนต์เขาค่อนข้างใช้ดีครับคุณผู้ชมที่ผมบอกว่าใช้ดีเนี่ยผมคลุกคลีกับ Nissan Navara มาพอสมควรนะในชีวิตนี้ยอดขายในเดือนนี้ครับหรือว่าในเดือนกุมภาพันธ์ครับสองร้อยแปดสิบห้า คันเท่านั้นครับและในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ครับจากทิศทางการทำการตลาดหรือทิศทางการให้สัมภาษณ์ของผู้บริหารของ Nissan Motor ประเทศไทยแล้วเนี่ยเราอาจจะยังไม่ได้เห็น Navara ในเครื่องยนต์ e-Power ภายในปีนี้นะครับอาจจะออกรุ่นเสริมมาครับหรือว่ารุ่นย่อยเสริมอย่างปีที่ผ่านมาก็จะมีพวก Black Edition อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับปีนี้ก็เหมือนกันครับน่าจะประมาณนั้นก่อนจะไม่เห็น Navara Minor Change ในปีนี้หรือไม่เห็นเครื่องยนต์ e-Power ที่เป็นขุมกำลังคาดหวังหรือขุมกำลังความหวังของทาง Nissan Motor ในปีนี้แน่นอนครับอาจจะในปีหน้าเนาะหรืออย่างช้าเลยผมว่าอาจจะเจอกันปี สองห้า เลยก็ได้นะครับเป็นขุมกำลังทางเลือกใหม่พร้อมกับการปรับปรุงโมเดลหรืออาจจะแค่ minor change ก็ได้นะครับนิสสันในประเทศไทยเนี่ยตอนนี้ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้เลยครับ อันดับที่ สี่ ครับ แล้วก็เป็นอันดับที่ความหวังของผมเหมือนกัน เพราะว่าจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงในปีนี้แล้วครับสำหรับ Mitsubishi Triton ครับคุณผู้ชมด้วยยอดขายในเดือนกุมภาพันธ์ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม คันครับ รุ่นคาดหวังของผมในปีนี้เพราะว่า ไทรทัน จะมีการ All New แล้วครับในปีนี้แล้วก็จะเปิดตัวที่ออสเตรเลีย รวมถึงเข้ามาทำการตลาดในประเทศไทยภายในปีนี้ครับ นอกเหนือจากนั้นครับ สิ่งที่มันว้าวมากๆสำหรับ Mitsu ครับ เริ่มต้นได้ค่อนข้างเร็วกว่าค่ายอื่นๆครับ นั่นก็คือ ไทรทัน Hybrid และก็ Plug-in Hybrid ที่เป็นขุมกำลังทางเลือกใหม่นั่นเองครับ พร้อมทั้งทาง Mitsubishi ครับได้ประกาศกร้าวออกมาแล้วว่า หลังจากที่เขาเปิดตัวตัว All New Triton ใหม่ในปีนี้แล้วเนี่ย พร้อมกับขุมกำลังใหม่ทั้งสองอย่าง ในปีหน้าครับ เราจะได้เห็น Mitsubishi Triton ในรูปแบบของขุมกำลังไฟฟ้าล้วน บี อี วี นั่นเองครับ ตลาดรถยนต์พาณิชย์ในบ้านเราเริ่มจะมีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีแล้วก็เห็นได้ชัดแล้วครับ และคนเปิดจุกของเรื่องนี้นั่นก็คือ Mitsubishi นั่นเองครับ ยอดขาย หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม คัน ถือว่าค่อนข้างเยอะพอสมควรครับ อันดับที่ สาม ครับ แล้วก็เป็นอันดับ สาม ที่น่าสนใจไม่น้อยนะครับสำหรับ Ford Ranger ครับ Ford Ranger ครับ รวมถึงในทุกๆรุ่น แล้วก็รุ่นเริ่มต้นรุ่นธรรมดารวมถึง Raptor ด้วยนะครับ มียอดขายทั้งสิ้น สองพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด คันครับ ด้วยหน้าตาใหม่นี้ฮะ คุณผู้ชมเราต้องดูยอดในปีนี้นะครับ เพราะว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ย Ranger แล้วก็ Ranger Raptor เนี่ยมีการเปิดตัวที่ค่อนข้างแบบคนละช่วงเวลากันเนาะ เพราะว่าครึ่งปีมันเป็นโฉมเก่า ครึ่งปีมันเป็นโฉมใหม่อะไรประมาณนี้ครับ ปีนี้เราอาจจะได้เห็นยอดเต็มๆว่า Ranger ในโฉมใหม่นี้ได้รับความนิยมจากกลุ่มลูกค้าชาวไทยมากน้อยแค่ไหนนั่นเองครับ ยอดขายในเดือนกุมภาพันธ์ทั้งหมด สองพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด คัน ถือว่าใกล้เคียงกับเดือนที่ผ่านๆมาเหมือนกันครับ ไม่ได้เพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงอย่างมีนัยสำคัญครับ สองเจ้าตลาดในบ้านเราครับ ไม่ต้องบอกชื่อแบรนด์คุณก็รู้ครับ แต่ว่าอันดับ สอง ในเดือนนี้ครับ ก็เป็น Revo เหมือนเดิมครับ ด้วยยอดขายทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ คันฮะ เลขเรียงกันค่อนข้างสวยงามครับคุณผู้ชม ผมบอกไปในทุกๆคลิปของ Sales Report เนาะคุณผู้ชม Revo จะยังไม่ Minor Change ในปีนี้ครับ แต่อาจจะออกรุ่นเสริมมาหรือว่าเป็นรุ่นที่มันยกสูงกว่าเดิม ซุ้มล้อโป่งกว่าเดิม เพื่อจะมาชนกับ Ranger Raptor ก็เป็นได้นะครับ เพราะว่ามี Spy Shot หลุดออกมาแล้ว แต่ว่าทิศทางการทำการตลาดในเดือนไหน ทั้งเรื่องของ range ราคารวมถึงสเปค แล้วก็วัสดุอุปกรณ์ ฟีเจอร์ออปชั่นต่างๆ ยังเป็นความลับทั้งหมดนะครับ แต่แน่นอนละเปิดตัวปีนี้แน่นอนสำหรับรุ่นสมรรถนะสูงของ Revo ใหม่นี้ครับ รอติดตามดูได้เลยครับ ในเดือนกุมภาพันธ์ยอดขายของ Revo ทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ คันครับ อันดับหนึ่งครับคุณผู้ชมนั่นก็คือ Isuzu D-Max ด้วยยอดขาย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า คันครับใกล้เคียงนะคุณผู้ชมในปีนี้ก็คือทิ้งห่างกันแค่ในหลักไม่กี่ร้อยคันเท่านั้นครับในเดือนก่อนๆเนี่ยจะทิ้งกันเป็นพันคันเลยนะสำหรับ D-Max หลายเหตุผลครับคุณผู้ชม D-Max เองเนี่ยในช่วงกลางปีนี้ครับเราอาจจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงในการปรับปรุง Minor Change ของเขานะครับมีข่าวแว่วออกมามาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วคุณผู้ชมว่า D-Max ในปีนี้เนี่ยเขาจะตอกย้ำความเป็นเจ้าตลาดด้วยการชิงปรับปรุงโฉมของ D-Max ก่อน Revo ไปเลยนะฮะปีนี้กลางปีอาจจะได้เห็นนะครับการเปลี่ยนแปลงพูดตรงๆว่าถึงไม่มีการเปลี่ยนแปลงฮะ D-Max ก็ขายดีอยู่แล้วแล้วก็แทบจะส่งมอบรถกันไม่ทันอยู่แล้วนะครับโอ้โหจะเปลี่ยนแปลงกันปีนี้อีกจะตอกย้ำความเป็นอันดับหนึ่งมากกว่าเดิมอีกเหรอครับเนี่ย และทั้งหมดนี้ก็คือ Sales Report ประจำเดือนกุมภาพันธ์นะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวยังมี segment อื่นๆหรือว่าในกลุ่มรถยนต์ประเภทอื่นๆด้วยนะครับฝากติดตามพวกเรา Autolism ด้วยพวกเราจะมีข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ที่พร้อมเสิร์ฟให้คุณในทุกๆวันเลยครับ